ก็วันนี้สื่อมวลชนก็คงจะเห็นนะครับเป็นการรำถวาย ก่อนที่จะมีการบายศรีสู่ขวัญก็เป็นประเพณีอีสานเวลาเรียกขวัญ กำลังใจนะครับ ก็หลังจากนั้นก็จะมีการกอดกันเมื่อกี้นะครับซึ่งเป็นผู้ใหญ่ใจดีท่านอยากให้ ทำให้เห็นว่าทุกคนยังเป็นกำลังใจให้ลุงป้าครับ ก็คงไม่มีอะไรพิเศษ ขนาดนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วสำหรับลุงป้าตอนนี้ครับ
มันมีหลายอย่างที่ที่ที่ไม่เคยร้องไม่เคยร้องแล้วก็ ด้วยความที่ เราเห็นยูทูบเบอร์เราเข้าใจว่าเอ้ยถ้าเราเป็นอะไรไปแล้วทีเนี้ยยูทูบเบอร์เขาจะเอ่อแม่แม่ จะมีรายได้อะไรไหมแล้วก็น้องแอดมินที่เราให้ ช่วยเขา ดูแลครอบครัวแบบเราจ้างเขาอะไรเขาให้มีรายได้อะไรเงี้ยเขาจะเป็นยังไง ที่รู้สึกก็คือ มันอบอุ่นมากสำหรับลุงพลป้าแต๋นซึ่งอาจจะไม่มีใคร ตามมาตรงเนี้ย
ทิชชู่หมดยัง
แล้วก็ที่
ไอ้ที่ใช้แล้วก็ได้ครับของผมนั่นแหละ
ใช่ค่ะ คือป้าเป็นคนเดียวที่รู้รู้ทุกอย่างว่าลุงเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องตรงนั้น
ขอบคุณครับ
แม่ป้าจะผ่านแบบว่ายกเมื่อวานเนี้ยลุงก็ต้องยกพร้อมๆกับป้ามันถึงจะถูก แล้วก็ไม่ทิ้งลุงไปไหนด้วยพร้อมที่จะสู้กับลุงบอกตรงว่า บางทีเขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยอวยผัวหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าไม่ใช่ บางทีลุงพลน่ะดีกว่า ดีกว่าเจ้าหน้าที่หลายๆคนเลยก็ได้
อืมอย่าพลาดพิงคนที่สาม
ไม่ไม่แบบ
รู้สึกว่าเออศาลท่านเมตตานะท่านมีเมตตาท่านท่านดูวิเคราะห์และทุกมุมมองที่แรกนึกว่าท่านอ่านเป็นมาตราให้ดูเฉยๆ มาตราอัตราโทษอย่างเงี้ย ลุงก็ไม่คิดว่า มันจะเป็นโทษของตัวเองก็เลยรู้สึกเฉยๆ พอทนายท่านแถลงลุงก็เลยบอกเอ้า ที่ลุงถูกประกันตัวที่ลุงจำคุกใช่ไหม คือด้วยความรู้สึกลุงลุงไม่เคยทำผิดอะไรเลยก็ มันก็ทำให้รู้สึกว่า เฮ้ยเราติดคุกแล้วด้วยเนี่ยแล้วทำไมเราเรายังนั่งอยู่ตรงนี้ ซึ่ง ทนายท่านก็บอกว่าศาลท่านเมตตามากที่ให้ลุงประกันตัวภายในภายในวันนั้นเลยนะครับก็ต้อง ขอบพระคุณศาลท่านที่มีเมตตานะครับให้ให้ลุงพลได้ออกมาต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมในในในชั้นต่อไปครับ อันนี้ลุงอาจจะตอบในความรู้สึกของลุงนะครับในการสู้ในชั้นอุทธรณ์เนี่ย ซึ่งถ้า ถ้าคำพิพากษานะครับสื่อมวลชนได้เห็นแล้วว่าที่ที่ศาลลงศาลลงลงก็คือไม่ได้มีเจตนาฆ่า ก็คงจะสู้ในส่วนนี้ ว่า ไม่ว่ามันจะมีพิรุธอะไรตรงไหนยังไงนะครับลุงก็คงต้องพิสูจน์ตัวเองในกระบวนการชั้นอุทธรณ์ก็จะรอให้ทางท่านทนายและก็ปรึกษากับทีมงานทนายจนกว่า ร่างคำคำพิพากษาเมื่อวานก็ประมาณหนึ่งเดือนครับถึงจะรู้ว่ารายละเอียดต่างๆมันจุดไหนบ้างครับสิ่งสำคัญที่สุดที่ที่ลุงจะต้อง พิสูจน์ตัวเองก็คือห่วงเวลา เก้าโมงเศษกับช่วงบ่ายสองไปถึงสี่โมงเย็นที่มันเป็นข้อพิรุธอยู่คือตรงนั้นแหละลุงจะต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ว่าลุงอยู่จุดไหนยังไง
หรือกฎหมายไม่มีความหมาย
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ไม่ทำตำรวจผู้เสียหายโผล่แฉ